ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราได้มาทำการติดตั้งระบบคิวให้กับวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับ ตรงส่วนงานนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้ คีออสสำหรับกด รับเข้าบริการคิวนะครับ ครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของจอแสดงผลนะครับ จะแสดงเป็นไฟล์วิดีโอและ จำนวนคิวนะครับ ที่เรียกเข้าบริการนะครับ ในแต่ละช่อง ครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนของงานทะเบียนนะครับ ก็จะมีป้ายแสดงผลนะครับ มีสองช่องบริการนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มเรียกคิวนะครับ เป็นคีย์แพด กดเครื่องหมายบวกเพื่อเรียกคิวนะครับ
หมายเลข เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที่ช่องบริการ หนึ่งค่ะ
ครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนของงานวัดผลนะครับ กดเรียกคิวนะครับ กดเครื่องหมายบวก
หมายเลข บี ศูนย์ ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ สามค่ะ
ครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ คิวการเงินนะครับ มีป้ายไฟนะครับ มีคีย์บอร์ดนะครับ กดบวกเพื่อเรียกคิวนะครับ
หมายเลข ซี ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที่ช่องบริการ สี่ค่ะ